ฮะ โหกินสปอนเซอร์ครับ จะให้ต่อยท้อง แล้วน้ำก็จะพุ่งใส่หน้าปิญญาใช่ไหม จะให้ทำอะไรบอกมาที่พูดมา อะไรอื้ออื้อพูดมาสิอื้ออื้ออยู่ได้ พูดมาพูดมา อะไร จักรจี จักรจี ให้ทำอะไรเอาพูดมาเลยดีกว่าพูดมาแล้วปิญญาทำเลยนี่ ให้ทำอะไร
ต่อยท้อง
ขอต่อยท้องเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ มันยังเหลืออยู่นะ ถ้าปิญญา ถามเช แล้วเชถ้าปิญญาทำไปแล้วเชจะแก้ปิญญาคืนไหม จะทำคืนไหม ฮะ พูดหน่อยถามว่าจะทำคืนไหม อะไร อะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ อะไร พูดมาดิเชอย่ายิงดิพูดมาอ่ะอะไร
พูดไม่ได้นี่อมน้ำอยู่
เอาเหรอคำสุดท้ายคำสุดท้ายหมดขวดเลยทีเดียวเลยอ่ะสุดท้ายหมดขวดทีเดียวอ่ะ หมด อ่ะ มา อะไร ให้ทำอะไร ทำอะไรบอกมา อ๋อให้ต่อยท้อง ต่อย น้ำก็กระเด็นใส่หน้าปิญญาเลยก็เชอมน้ำอยู่อ่ะ เอาอย่างนี้ มันยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ เหลือพอเหลืออยู่เหลืออีกอึกนึง เหลือแค่อึกเดียวเหลือแค่อึกเดียวเอา อึกเดียวนะโอเคว่าพูดมาดิโอเคไหมตกลง อ๋อ
พูดไม่ได้นี่อมน้ำอยู่
อ่ะ เอาเหรอเอาอึกเดียวอึกเดียว
พอเถอะ
เอา
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะอิ่ม อิ่ม
ไม่อิ่ม จุก
<laughs> จบ